ยังอ๋อมีอันนี้อีกอันหนึ่ง และอ่านอีกอันนี้ ใช้สวด พออาวภาวกรนี่ก่อนนอนสามจบ นะโมตัสสะคะตงอะโตสมันนะสะ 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 และ ตื่นนอนเช้าสามจบ เป็นการเรียก มันก็ พอทัก เรียกมันก็พองับ สะ บังเกิด ก็พอโอคอพูน พอวัก ออยอายามิยะ ออยอางอยามิยะ พอก็คอหันจองงง แม่คะแม่ทำไมทำไมพระอะต้องให้สวดตอนเช้าเลยอะ ทำไมอะ ถ้างั้นเราต้องสืบไปอย่างนี้ สวดสวดของตอนเช้าไปไว้กันนะโมตัสสะคะตงกะโตสัมมานะโมตัสสะคะตงกะโตสัมมาสัมนะโมตัสสะคะตงกะโตสัมมาสัมนะโมตัสสะคะตงกะโตสัมมาสั คาถาบูชาพระ